ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube แอบดูสวนเพื่อนทุเรียนฝึกหัด ก็วันนี้เช้าวันศุกร์ที่ 9 เมษายน 2564 ครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมทุเรียนเสียบข้างเช่นเคยครับ มาอัปเดตทุเรียนเสียบข้าง ต้นนี้นะครับ ต้นนี้เป็นทุเรียนเสียบข้างอายุ 6 เดือน 6 เดือนคือผมล้อมมาลงข้างๆกับทุเรียนเสียบข้างอีกต้นหนึ่ง ซึ่งทุเรียนเสียบข้างต้นนี้อายุ 4 เดือนครับ ต้นนี้ 4 เดือนก็นู่นแหละครับ สูง 2 เมตรกว่าๆแล้วครับ ซึ่งเรารวมกับ ตอเดิมมันก็สูงประมาณ 50-60 เซนต่อเดิมมันครับ คือตอทุเรียนพื้นบ้าน หลังจากผ่านช่วงมรสุมฝนตกมา 4-5 วัน ก็ตอนนี้แตกใบครับ แตกยอด ใบก็ใหญ่สมบูรณ์ครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพามาเปรียบเทียบ อาจจะเปรียบเทียบไม่ได้ เพราะว่าแต่ละพื้นที่ที่เราปลูก มีธาตุอาหารของดินไม่เท่ากัน แต่ว่าเราจะเปรียบเทียบของการใช้ตอพื้นบ้านที่มีขนาดที่ต่างกันครับ ก่อนหน้านี้ผมลงคลิปไว้คือต้นนี้ ผมเสียบครั้งที่ 3 กว่าจะติด ซึ่งการติดครั้งที่ 3 นี้มันติดแค่ตาเดียวครับ ตาเดียวมันก็พุ่งทะยานเลยครับ เราไม่ต้องไปเลือกยอดแล้ว เราก็ใช้ตาที่มันติดครับ เลี้ยงให้มันสูงขึ้นเลย การเลี้ยงต้นทุเรียนพื้นบ้านที่มีขนาดที่ใหญ่ที่เหมาะสม ในการเสียบ มันก็จะทำให้กิ่งพันธุ์ที่เรามาเสียบเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วครับ เดี๋ยวผมพาไปเปรียบเทียบกับต้นที่มีอายุ 4 เดือนเท่ากัน ดูครับความสูงมัน 2 เมตรกว่าๆแล้วครับ ครับ ผมก็พามาเปรียบเทียบกับต้นนี้ครับ ต้นที่คลิปก่อนหน้านี้ผมได้ทำว่ามันเป็นไฮไลท์ประจำรอบนี้ ซึ่ง 7 ต้นที่ผมเสียบ ต้นนี้เป็นการเสียบที่สวยที่สุด แต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็น อาจจะเป็นต้นเล็กที่สุดครับ 4 เดือนหลังการเสียบติดหลังการแกะแผล ซึ่งตอทุเรียนพื้นบ้านนี้เนี่ยครับ ตอนที่ผมเสียบยังไม่ใหญ่เท่าหัวนิ้วโป้งเลย ตอนนี้ก็ประมาณหัวนิ้วโป้งครับ สูงจากพื้นดินก็ประมาณ 50 เซนเช่นเคย หลังจากการ ชะงัก การเจริญเติบโตไปสักพัก ตอนนี้ พอได้ไนโตรเจนจากน้ำฝน ก็มีการแตกยอดที่สวยงามครับ ซึ่งการเปรียบเทียบมันไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้ครับ เพราะว่าแต่ละพื้นที่ แต่ละดินในพื้นที่นั้นๆ มันธาตุอาหารไม่เท่ากัน การเจริญเติบโต จะแตกต่างกันครับ ขึ้นอยู่กับการดูแลของเรา ต้นนี้เป็นอีกหนึ่งต้นครับ ที่มีการเจริญเติบโตที่ถือว่าโอเคฮะ สูงก็ประมาณ 170 เซน อายุมันก็ 4 เดือนครับ หลังการแกะแผล ซึ่งต้นนี้ผมยังไม่ได้ล้อมไปลงหลุม คาดว่าน่าจะไม่ล้อมแล้วครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกับ 3 ต้นตรงนี้ ส่วนต้นนี้อายุ 6 เดือน อายุ 6 เดือนก็สูง เกือบ 2 เมตรครับ ผมกะว่าจะ ทำต้นคู่คือต้นนี้กับต้นทุเรียนเสียบยอดของผมต้นนี้ ทำเป็นต้นคู่ส่วนต้นนี้ อนาคตอาจจะมีการฟันทิ้ง เพราะว่าการล้อมไปลง ที่ใหม่ มันอาจจะมีผลกระทบต่อรากที่เราล้อมไป ซึ่งถ้าต้นใหญ่แบบนี้เราต้องล้อมกว้าง การล้อมที่กว้างคือ การแบกรับภาระน้ำหนัก ที่ หนักพอสมควร ก็ถ้าล้อมก็ประมาณ 30 กิโลได้ครับ ซึ่งต้องมีตัวช่วยในการล้อม แต่ว่าการล้อมนี้ มันไม่ตายครับ ไม่ว่ารากมันจะมีการกระทบมากน้อยเพียงใด มันไม่ตายครับ ผมเคยล้อมไปแล้ว แต่ว่ามันจะชะงักการเจริญเติบโตไปสักพักหนึ่ง ก็เดินไปเดินมาก็มาดูต้นนี้กันครับ ต้นนี้แตกใบอ่อน แทงยอดไม่หยุดเลยครับ อายุก็1 ปีกับ 2 เดือน สูง 2 เมตรครึ่งนะฮะ แตกยอดสวยเลยครับ แล้วก็มีการทิ้งใบเก่า ครับ ไม่มากครับ ฐานของใบ ยังมีเหลือเฟือครับ มีการปรุงอาหารที่ มาก แล้วก็ได้อานิสงส์จากการเสียบขาครับ เสริมราก ก็ไม่รู้ว่ามันจะเสริมกันหรือเปล่า เพราะว่า ผมเสียบขาเสริมขาให้มันก็เพราะ อาจจะเป็นการต้านลมมากกว่าครับ ในอนาคต กลัวว่ามันจะหักโค่นได้ง่าย ผมก็เลยเสริมขาไว้ ครับ ก็คลิปนี้ ฝากเพื่อนๆ ที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ